ครับผมวันนี้ก็จะมาเริ่มกันเมนูสุขภาพหน่อยนะครับ วันนี้นี่เป็นเห็ดหอมแห้งนะครับผมที่จะเอามาทำเมนูสุขภาพวันนี้นะครับ นี่เป็นเครื่องตุ๋นยาจีน1ชุดเล็กนะครับ ซื้อตามร้านทั่วไปมีขายนะครับ ร้านขายของชำ ครับวันนี้เรามาเริ่มกันเลยนะครับ นี่ก็เป็นเครื่องตุ๋นยาจีนชุดเล็กนะครับ ที่ผมแกะออกจากซองมาแล้วนะครับจากห่อเมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวเรามาทำการลวกน้ำร้อนก่อนนะครับ เพราะการเอาไปต้มนี่เราต้องมาลวกล้างน้ำร้อนก่อน โอ้โทษทีนะครับ มันมีไอ้ น้ำตาลกรวดอยู่ในซอง แกะออกยังไม่เห็นนะครับ เอาไปลวกเดี๋ยวจะตักออกก่อนนะครับ ก็ลวกน้ำร้อนก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าไม่ลวกน้ำร้อนก่อนเราไปใช้นี่เดี๋ยวมันจะมีพวกสารเคลือบกันเสียมั่งอะไรมั่ง เราต้องลวกน้ำร้อนก่อนนะครับ ลวกน้ำร้อนเสร็จแล้วเราก็เอา ล้างน้ำอีกทีหนึ่งแล้วก็มาใส่ถ้วย เดี๋ยวพอเราจะต้มซี่โครงหมูแล้วก็เอาชุดนี้มาใส่นะครับ วันนี้เราก็จะใช้เป็นซีอิ๊วขาวนะครับ3ช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็ซอสฝาเขียวนะครับ2ช้อนโต๊ะนะครับ อันนี้เป็นผงชูรสนะครับ เราใช้ครึ่งช้อนชานะครับ ผงชูรสนะครับ นี่เป็นน้ำตาลทราย1ช้อนโต๊ะ แล้วก็มากินน้ำตาลกรวดที่เขาแถมมาในซองยาจีนนะครับ ผมก็มาใส่ผสมกันนะครับกระเทียมแกะนะครับ5กลีบนะครับ แล้วก็รากผักชี3รากนะครับผม ครับ นี่เป็นเครื่องยาจีนที่เราลวกน้ำร้อนเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็มาใส่ถ้วยไว้นะครับ ล้างน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็นี่เห็ดหอมแห้งนะครับ นี่เราไปแช่น้ำแล้วก็หั่นนะครับ นี่ซี่โครงหมูอ่อนนะครับ500 กรัมก็ประมาณครึ่งกิโลนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาตุ๋นวันนี้กันในเครื่องตุ๋นยาจีนวันนี้นะครับ เตรียมตัวได้เลยนะครับ ลงมือทำกันเลยนะครับ นี่น้ำร้อนเริ่มเดือดแล้วนะครับ เราก็ให้น้ำเดือดก่อนนะครับ ก่อนจะใส่เครื่องปรุงทุกอย่างลงไปนะครับ เราจะใส่ซี่โครงหมูลงไปก่อนนะครับพอน้ำร้อนเดือดแล้ว ซี่โครงหมูนี่ก็ต้องให้น้ำร้อนเดือดนะครับ ถ้าไม่เดือดจะใส่ไปนะครับ มันก็จะออกคาวๆนะครับ น้ำเดือดหน่อยแล้วเราก็เริ่มใส่ซี่โครงหมูลงไป ครับท่านใดไม่ชอบซี่โครงหมูจะเปลี่ยนเป็นไก่ก็ได้นะครับ เป็นน่องไก่ตุ๋นยาจีนหรือไก่ เป็นตัวตุ๋นยาจีนเราก็ใช้สูตรนี้ได้นะครับ เผื่อถ้าท่านยังไม่ชอบทานซี่โครงหมู บางคนชอบทานไก่ก็ได้นะครับ ใช้สูตรเดียวกันได้เลยครับ สูตรนี้นะครับทำเหมือนกันนะครับ แต่ไก่มันก็จะสุกเร็วกว่าแล้วก็ยุ่ยเร็วกว่านะครับ เราก็ต้องใช้เวลาน้อยกว่าซี่โครงหมูนะครับ ตอนนี้เราก็มาดูนะครับซี่โครงหมูพอน้ำเดือดแล้วนะครับ มันก็จะเป็นฟองนะครับ เราก็ต้องช้อนฟองออกหน่อยนะครับ เพราะฟองพวกนี้มันก็จะเป็นฟองขาวนะครับ ที่จะ เลือดหมูมั่งอะไรมั่งอย่างที่เชฟโกเคยบอกนะครับถ้ามีฟองก็พยายามซ้อนออกก่อนเลยนะครับให้น้ำใสๆน่ารับประทานด้วยนะครับ ซ้อนออกให้หมดเลยนะครับเป็นฟองคาวไขมันเนี่ยก็ซ้อนพยายามซ้อนให้ได้เยอะที่สุดนะครับ เพราะถ้าทำไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะมีกลิ่นคาวของหมูมั่งอะไรมั่งนะครับ ทุกอย่างทุกเมนูนะครับถ้ามีฟองเกิดขึ้นปุ๊บพยายามซ้อนออกเลยครับ นี่ผมเชฟก็จะใส่หอยหอมนะครับเครื่องปรุงลงไปเลยนะครับ เครื่องปรุงที่เรามีอยู่นะครับก็ใส่ลงไปได้เลยเพราะเดี๋ยวเราจะตุ๋นรวมกันไปหมดเลยนะครับ เพราะการตุ๋นนี่ก็ต้องใช้ไฟอ่อนมากเลยนะครับ พยายามให้ได้อ่อนน้อยที่สุดนะครับที่เราเบาไฟได้ครับผม เพราะถ้าเราไปปล่อยไฟแรงน้ำข้นน้ำก็จะแห้งเร็ว แล้วก็คือน้ำก็จะขุ่นนะครับ เพราะพวกนี้ถ้าเราใช้น้ำเดือดน้ำก็จะขุ่น เราก็ต้องพยายามไฟอ่อนที่สุดปิดฝา ให้สนิทนะครับ นี่ก็เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราใส่เครื่องปรุงไปให้ครบปั๊บแล้วเราก็ตุ๋นไป ก็ที่เชฟ โกตุ๋นอยู่นี่ก็ประมาณชั่วโมงครึ่งนะครับซี่โครงหมูก็ตะย่อยอยู่พอดีนะครับ แต่ถ้าเป็นไก่นี่ก็ต้องเวลาก็ต้องเร็วหน่อยนะครับ ก็ลองดูได้ครับบางทีเรา ต้มไปแล้วตุ๋นไปแล้วเนี่ยลองมาดูเปิดดูที่ว่า1ชั่วโมงไก่ยุ่ยดีหรือยังพอหรือยังแต่ถ้าเป็นไก่บ้านหรือไก่ไทยก็ต้องใช้เวลาเท่ากับซี่โครงหมูนะครับประมาณชั่วโมงครึ่งเพราะไก่ไทยเนื้อก็จะแน่นและเหนียวกว่านะครับ อันนี้ก็จะเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราปิดฝาได้เลยนะครับตุ๋นไว้นะครับ ชั่วโมงครึ่งนี่ก็เป็นฟองที่เราใส่เครื่องไปน้ำเดือดขึ้นมาเป็นฟองนะครับเราก็ช้อนออกไปก่อน เดี๋ยวเราก็จะปิดฝานะครับน้ำเดือดแล้วพอใส่ของทุกอย่างไปครบปุ๊บพอน้ำเดือดนะครับฟองเกิดเนี่ยเราก็ตักออกก่อนนะครับน้ำก็ได้ใสน่ารับประทานนะครับ แล้วตอนนี้พอเราก็เริ่มเบาแก๊ส ให้ไฟอ่อนที่สุด แล้วก็ปิดฝาแล้วก็ตุ๋นไปได้เลยนะครับตอนนี้ ก็จับเวลาได้ครับ ประมาณชั่วโมงครึ่งก็จะพอดีนะครับเฉพาะซี่โครงหมูอ่อนนี้นะครับ อันนี้เราก็ตุ๋นมาชั่วโมงครึ่งแล้วนะครับเรียบร้อยแล้วครับนี่ก็จะมาช้อนมันออกอีกนะครับน้ำก็จะเริ่มใสสวยงามนะครับ เพราะถ้าเกิดเราไปใช้ไฟแรงเนี่ยน้ำขุ่นออกมาขาวๆเหมือนพวกต้มจืดแกงจืดเหมือนกันนะครับพอเราต้มหรือเราตุ๋นเนี่ยพอน้ำเดือดแล้วเราก็จะพยายามเบาไฟให้อ่อนที่สุดนะครับ ถ้าเราไปใช้ไฟแรงเนี่ยน้ำมันจะขุ่น แกงจืดน้ำไม่ใสก็ไม่น่ารับประทานอีกนะครับ เป็นไงครับสีสันที่เราตุ๋นมานะครับซี่โครงหมูก็ยุ่ยกำลังพอดีนะครับตอนนี้ น้ำก็ยุบลงไปเยอะนะครับที่เราตุ๋นนะครับ ตอนนี้เราก็มาตักเสิร์ฟได้เลยนะครับ เมนูนี้ก็เป็นเมนูสุขภาพอีกหนึ่งเมนูนะครับ ที่ทำให้ ท่านผู้สูงอายุทานนะครับ ก็ดีนะครับ เป็นมีสมุนไพรของยาจีนช่วยบำรุงกำลังบำรุงร่างกายให้สุขภาพร่างกายเราดีขึ้นนะครับ ถ้าผู้ป่วย ได้รับประทานเป็นไก่ตุ๋นยาจีนหรือซี่โครงหมูตุ๋นยาจีนนี่ก็โอเคเลยครับ ช่วยบำรุงร่างกายให้พักฟื้นได้ดีเลยนะครับ เนี่ยครับเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ เครื่องปรุงก็หาง่ายนะครับ ในท้องตลาดเราก็มีนะครับ ไม่ได้ยากเลยนะครับ เมนูนี้ทำง่ายๆนะครับ ก็ใช้เวลานิดนึงนะครับ แต่ก็อร่อยนะครับ ทานได้เด็กทานได้นะครับ สวัสดีครับ
วันนี้ก็เป็นเมนูซี่โครงหมูอ่อนตุ๋นยาจีนนะครับผมวันนี้เป็นเมนูที่เสริมสุขภาพให้ร่างกายแข็งแรงมีชีวิตชีวาในสมุนไพรของยาจีนนะครับทำทานเองที่บ้านง่ายๆนะครับ เครื่องปรุงก็ไม่มีอะไรมากนะครับ วันนี้ทุกท่านที่ติดตามช่องของเชฟโกเมนูอาหารอร่อยนะครับ ก็ฝากติดตามช่องของเชฟโกได้ตลอดนะครับ วันนี้ก็ผมโอเคนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมช่องของเชฟโกนะครับ วันนี้ขอให้สุขภาพแข็งแรงมีชีวิตชีวา ร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์นะครับ